คิดถึงเหลือเกิน เบิร์ดแชร์ความรู้สึกถึงแตงโมแฟนสาวผ่านบทเพลงบีบหัวใจ สวัสดีครับคุณผู้ชมนับว่าเป็นเรื่องยากในการทำใจสำหรับเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม ดาราที่จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหันและไม่คาดคิดหลังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำนะครับเมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะพบร่างนะครับลอยขึ้นมาเหนือน้ำในเวลา สอง วันถัดมานะครับท่ามกลางความเศร้าและสะเทือนใจของผู้ที่ติดตามข่าวและนับจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับจากวันที่เจอร่างน้องแตงโมที่ไร้วิญญาณในขณะที่เบิร์ดแฟนหนุ่มยังคงเฝ้าคิดถึงแตงโมอยู่ทุกวันโดยได้โพสต์โมเมนต์ต่างๆที่เคยร่วมทำกันมาในอดีตผ่านใน ไอ จี ส่วนตัวและ ไอ จี Story นะครับเพื่อส่งความรู้สึกจากหัวใจไปยังแฟนสาวได้รับรู้ล่าสุดทำเอาบีบหัวใจกับคนที่เข้ามาเจอนะครับเมื่อเบิร์ดได้โพสต์ ไอ จี Story เป็นท่อนหนึ่งของเพลงวันที่เธอไม่อยู่ของนักร้องหนุ่มนะครับตินนภาลัยนะครับที่มีเนื้อหาว่าตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ชีวิตก็ดูแปลกไปพยายามฝืนใจยอมรับความจริงให้ไหวแต่บางคราวน้ำตายังเอ่อพร้อมกับเขียนข้อความกำกับไว้ว่า Miss you so much งานนี้นะครับชาวเน็ตได้ส่งกำลังใจให้กับหนุ่มเบิร์ดกันรัวๆเพราะเข้าใจถึงการสูญเสียแตงโมไปอย่างกระทันหันจนยากที่จะทำใจได้ในเร็ววันซึ่งหนุ่มเบิร์ดนะครับก่อนย้ายเข้าของออกจากบ้านแตงโมนะครับก็ขอคุณแม่แตงโมเพียงแค่หมอนที่นอนและตุ๊กตาที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตอนที่แตงโมยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง